สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เดือนมกราคม วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านตะวัน ตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า เนี่ยไฟฟ้า แล้วก็มีประปา นะครับประปานี่ นะครับเป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง แล้วก็ที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ถมเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องถมครับเนี่ย เจ้าของที่ดินถมให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ2 งาน 94.7 ตารางวา 2 งาน 94.7 ตารางวานะครับเดี๋ยวผมจะพา นะครับทุกท่านมาชมพื้นที่ด้านในซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ นะครับถมสูงจากถนนนี่นะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ1 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่า นะครับเหมาะสมมากๆนะซื้อไปแล้วนี่ไม่ต้องถม นะครับแล้วก็พื้นที่ด้านในนี่ก็ถือว่าโอ้ ใหญ่โตพอสมควรทีเดียวนะครับเหมาะที่จะซื้อเพื่อก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย และก็อยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ห่างจากถนนสายหลัก นะครับทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ศรีขอ นะเข้ามาในซอยเนี่ยประมาณ100 เมตรเท่านั้นครับโอ้ถือว่าใกล้เลยครับเนี่ย ถ้าเราฟังดีๆแล้วจะมีเสียงรถวิ่งนะครับ <laughs> นะครับรถวิ่งทางหลวงเนี่ยเขาก็จะวิ่งเร็วพอสมควรนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ถมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สถานที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับโอ้เป็นอพาร์ตเมนต์ นะครับยาวเหยียดเลยครับสวยงามมากๆนะเพราะฉะนั้นนี่ถือว่ามีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน นะครับ แล้วก็ผมได้จับพิกัดทาง GPS เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านตะวัน ห่างจากห้าง โรบินสันสาขาสุรินทร์ นะครับประมาณ 2.5 กิโลเมตรโอ้ขับรถประมาณนะครับจากที่ดินแปลงนี้ไปที่ห้างโรบินสันเนี่ย นะครับ ถ้ารถไม่ติดนะ <laughs> ประมาณสัก5 นาทีก็ไปถึงแน่นอนนะครับเนี่ยตรงนี้แหละครับเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชน นะครับมีความชัดเจนเรื่องราวของความนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนเพราะว่าบ้านตะวันกับบ้านตะบันเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นโซนที่ นะครับมี นะครับท่านลูกค้านี่สนใจจำนวนมากนะครับ บอกว่าช่วยหาที่ดินโซนนี้ให้หน่อยโอ้โหนี่ครับ เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการที่จะ ได้นะครับที่ดินที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องถม นะครับติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับมีไฟฟ้ามีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็นี่แหละครับ มี รั้วรอบขอบชิด แล้วก็มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆ มีเพื่อนบ้านนะครับ ผมขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 2 งาน นะครับ 94.7 ตารางวา นะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง มีไฟฟ้า มีประปา ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์สีขอ เข้ามาประมาณ 100 เมตร ห่างจากห้างโรบินสันสาขาสุรินทร์มาประมาณ 2.5 กิโลเมตร นะครับ 2.5 ก็คือ <laughs> ตามภาษาบ้านเราก็บอก 2 กิโลครึ่งครับ <laughs> นะครับ ราคาขายขายยกแปลง นะครับ2,500,000 บาท 2,500,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมาที่ผมครับณัฐพล พรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 085-4900184 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับที่ได้ให้เกียรติติดต่อนะณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีครับ